คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า คลิปนี้อยู่กันที่สูตรปักหลักนะครับ เป็นปักหลักสิบ สองสูตรชนกันเหมือนเดิมนะครับ ปักหลักสิบบนนะครับ สูตรแรกเข้ามาด้วยกัน สิบงวดนะครับ สูตรก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกสองบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกสองบวกสอง จะใช้สามหลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีก ห้าตัวนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับ ก็สูตรใหม่เหมือนกันนะครับ เข้ามาด้วยกัน สิบงวดนะครับ หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวกหนึ่ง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 บวกสาม ห้าหลักบวกกันนะครับ สูตรที่สองตามด้วยเลขคงที่ห้าตัวก็จะได้ห้าเลขนะครับ เรามาดูสถิติกันก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ สูตรที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งถึงแปดนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นสูตรที่สองนะครับ งวดที่หนึ่งถึงแปดเหมือนกันนะครับ อีกสองงวดที่เหลือจะไปทำเป็นตัวอย่างนะครับ มาดูสถิติงวดที่หนึ่งถึงแปดกันก่อนนะครับ ยกตัวอย่างงวดที่สาม สูตรที่หนึ่งคำนวณมาได้หกเจ็ดแปดศูนย์สอง สูตรที่สองได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเลขศูนย์ เลขแปด สองตัวนะครับงวดนี้ที่เหมือนกันก็เข้ามาเป็นเลขแปดนะครับหลัก สิบ งวดที่สี่นะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณมาได้เก้าศูนย์หนึ่งสามห้าสูตรที่สองได้สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์ ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเลขห้า เลขศูนย์ สองเลขนะครับงวดนี้เหมือนกันสองเลขเข้ามาเป็นเลขศูนย์นะครับหลัก สิบบน งวดที่ห้านะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณมาได้หนึ่ง สอง สาม ห้า เจ็ด สูตรที่สองได้ห้า หก เจ็ด แปด ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขห้าเลขเจ็ด เข้ามาเป็นเลขห้านะครับงวดนี้เหมือนกันอยู่สามเลขนะเข้าเลขห้า แบบนี้นะครับวิธีการเทียบดูนะครับสองสูตรชนกัน ดูตัวอย่างกันนะครับหนึ่งสิงหาคมนะครับเราจะหางวดนี้ ใช้วันที่สิบหกกรกฎาคมเป็นตัวตั้ง สูตรที่หนึ่งนะครับสาม บวกสี่ บวกหก สามบวกสี่ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหกได้สิบสาม ก็ใช้เลขสามนะครับไปบวกกับเลขคงที่ สามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับก็ใช้เฉพาะเลข สูตรที่หนึ่งนะครับเราก็จะได้ ห้า หก เจ็ด เก้า หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สอง สาม บวกสี่ บวกสอง บวกหกบวก สามบวกสี่ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหกได้สิบห้า สิบห้าบวกหก ยี่สิบเอ็ด ใช้เลขหนึ่งนะครับไปบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า แล้วก็ห้านะครับบวกกับสามคงที่ได้แปด สอง สาม สี่ ห้า แปด สูตรที่สองนะครับ จับสองสูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันเราต้องการน้อยชุดนะครับ เลขห้านะครับ เลขหก ไม่มีนะไม่เหมือนนะครับเลขเจ็ดก็ไม่เหมือนเลขเก้าไม่เหมือนเลขหนึ่งไม่เหมือนนะครับ หกเจ็ดเก้าหนึ่งมีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง สองสามสี่แปดก็มีเฉพาะสูตรที่สอง วันนี้สองสูตรชนกันนะครับมีตัวเลขที่เหมือนกันแค่เลขเดียวนะครับคือเลขห้า ไปดูผลกันนะครับจะมาไหมนะครับเลขห้า รางวัลที่หนึ่งออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ ก็เข้ามานะครับเลขห้านะครับ สิบบน สองนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับสิบหกสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ผลวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองเลขท้ายสองตัวห้าศูนย์ แปด บวกสองบวกศูนย์ แปดบวกสองได้สิบนะครับ ก็ใช้เลขศูนย์นะครับไปบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด สองสามสี่หกแปด ต่อกันที่สูตรที่สอง แปด บวกสอง บวกห้า บวกศูนย์บวกศูนย์ แปดบวกสองได้สิบนะครับสิบบวกห้าได้สิบห้า ใช้เลขห้าไปบวกกับเลขคงที่ ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้านะครับบวกกับสามคงที่ได้สิบสองก็ใช้เลขสองนะครับ สองสูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันตัวแรกก็เลขสองนะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขสามมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขสี่ มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง เลขหกนะครับตัวต่อ ขอเลขแปดถึงตัวนะครับ สามกับสี่มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเจ็ดกับเก้าก็มีเฉพาะสูตรที่สอง วันนี้เหมือนกันอยู่สามเลขนะครับสิบหกสิงหาคม รางวัลที่หนึ่งนะครับเก้าเก้าสี่แปดหกห้าเลขท้ายสองตัวหกสาม อ๋อเข้ามาเป็นเลขหกนะครับสิบบท เลขหกนะครับ ต้องนะครับ เรามาหาวันที่หนึ่งกันยายนกันเลยนะครับสองสูตรนี้ใช้วันที่สิบหกสิงหาคมเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับเก้าเก้าสี่แปดหกสามหกห้านะครับนี่หกสามที่ท้ายสองตัวนะครับเป็นหกสาม แปด บวกห้าบวกสาม แปดบวกห้านะครับได้สิบสอง สิบสามนะครับแปดบวกห้าสิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหกใช้เลขหกนะครับไปบวกต่อ หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สองแล้วก็สองบวกสองคงที่ได้สี่ แปดเก้าศูนย์สองสี่นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง แปดบวกห้าบวกหกบวกสามบวกสาม แปดบวกห้านะครับได้สิบสาม สิบสามบวกหกได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสามได้ยี่สิบ ใช้เลขห้าไปบวกกับเลขคงที่ ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสามคงที่ได้สิบสองนะครับก็ใช้เลขสองนะครับ สองสูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกัน ตัวแรกก็เลขแปดนะครับ ตามมาเป็นเลขเก้า เลขศูนย์ มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขสองนะครับ เลขสี่ มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง ศูนย์กับสี่มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง หกกับเจ็ดก็มีเฉพาะสูตรที่สองก็ไม่ใช้นะครับ ใช้ ที่มันเหมือนกันนะครับเราต้องการน้อยชุดก็จะเป็นแปด เก้า สอง สรุปนะครับ ปักหลัก สิบบน วันที่หนึ่งกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นเลขแปดเลขเก้าแล้วก็เลขสองนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สูตรปักหลักตัวนี้สิบบน ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี